ครับสวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็น งานที่หนึ่งนะครับ การ เริ่มต้นการใช้โปรแกรม จัดการ ไฟล์วิดีโอในงานชิ้นแรกนะครับจะเป็นงานที่จะให้ เราทำเกี่ยวกับคาราโอเกะนะครับใส่เนื้อร้องคาราโอเกะแล้วก็ทำตัววิ่งตามเนื้อร้องนะครับตามคำร้อง สิ่งนี้ต้องเตรียมนะครับสำหรับแต่แต่ละห้องแต่ละชั้นเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง เริ่มแรกนะครับเดี๋ยวเราไปเปิด โฟลเดอร์นะครับ Explorer ดูข้างใน นะครับให้เราเริ่มจากคอมพิวเตอร์ ถ้าเป็น Windows สิบ ก็จะเป็น This พี ซี นะครับถ้าเป็น Windows เจ็ด ก็ จะชื่อว่าคอมพิวเตอร์ นะครับเราก็มาหน้า Explorer หน้านี้ก่อน ก็ดูว่าไดรฟ์เนี่ยมันมีทั้งหมดนะ โดยปกติก็จะมีสัก สองไดรฟ์ ก็คือไดรฟ์ C กับไดรฟ์ D นะครับ งานที่เราจะทำเราจะเก็บไว้ในไดรฟ์ D นะครับเราก็ดับเบิลคลิก ไดรฟ์ D เข้ามา ทีนี้ในส่วนที่เข้ามาในไดรฟ์ D แล้วนะครับให้ เราสร้างโฟลเดอร์ วิธีการสร้างโฟลเดอร์ก็ สองวิธีนะครับ วิธีแรกก็คือคลิกขวา นะครับหาพื้นที่ว่างๆนะครับจะได้ไม่พลาดนะ คลิกขวาเสร็จแล้วไปที่ new นะครับเมาส์ชี้ชี้ที่ new นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่คำว่า folder นะครับทวนอีกครั้งนะครับ คลิกขวาที่ว่างนะครับเลือก new ชี้ที่ new นะครับ แล้วก็ชี้ที่ folder นะครับคลิกขึ้นมา แต่ขออนุญาตปิดไลน์นะ โฟลเดอร์นะครับเสร็จแล้ว นะก็เปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนชื่อตั้งชื่อเดี๋ยวสร้างใหม่ นะครับไปที่ที่ว่างนะครับในโฟลเดอร์ คลิก ขวานะครับเอาเมาส์ชี้ที่ new จากนั้นชี้ที่โฟลเดอร์นะครับตัวเลือกแรก ปุ๊บ ไฮไลท์สีน้ำเงินตรงนี้ก็หมายความว่าเราสามารถ ลบนะครับหรือแก้ไขได้เราก็แก้เป็น ชื่อนะครับชื่อโฟลเดอร์เราก็ตั้งชื่อว่าคอมมหนึ่งนะครับคอมหนึ่งลบ ห้องนะครับ ถ้าหนึ่งทับหนึ่งก็คอมหนึ่งลบหนึ่ง นะครับ ถ้าหนึ่งทับสองก็หนึ่งลบสอง หนึ่งทับสามก็หนึ่งลบสาม หนึ่งทับสี่ หนึ่งลบสี่นะครับ ก็เปลี่ยนตามห้องนะครับ สมมติว่าอยู่ห้องหนึ่งแล้วกันนะครับ ลบ ลบสุดท้ายเนี่ยคือลบเลขที่ นั่นหมายความว่าถ้าเลขที่หนึ่งก็ลบหนึ่ง เลขที่สิบสองก็ลบสิบสอง เลขที่ยี่สิบสามก็ลบยี่สิบสาม เลขที่สามสิบห้าก็ลบสามสิบห้าตัวนะครับ อ่ะสมมติว่าเลขที่ห้าสิบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือการสร้างโฟลเดอร์โดยวิธีแรกนะครับ วิธีการคลิกขวา new folder นี้ถ้าไม่ใช้วิธีนี้ใช้วิธีใดได้บ้างนะครับ ก็มาด้านบน ด้านบนมี new folder สำเร็จรูปมาให้อยู่แล้วนะครับ ก็คลิกที่ new folder มีค่าเท่ากัน นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อคอม หนึ่งลบหนึ่งลบ ห้าศูนย์ก็คือ คอมมหนึ่งทับหนึ่งเลขที่ห้าสิบ ทีนี้ตะกี้เห็นมีคีย์ลัดนะครับในการสร้าง โฟลเดอร์ก็คือ Control นะครับ กด Control ค้างไว้ Control อยู่มุมล่างขวานะครับ Control ต่อมา Shift Shift ก็อยู่เหนือ Control นะครับ แล้วก็ตัว N นะได้เหมือนกัน นะครับ เราก็ตั้งชื่อ คอม หนึ่งลบ นะครับ ห้องสมมติห้องห้าลบเลขที่เลขที่ห้าสิบ เสร็จแล้วนะครับ เริ่มมันจะสร้างโฟลเดอร์ ปุ๊บเข้ามา นี่เข้ามาข้างในนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างโฟลเดอร์ซ้อนเข้ามา หนึ่งโฟลเดอร์ นะครับ ก็คือโฟลเดอร์งานที่หนึ่ง วิธีการจัดการโฟลเดอร์ก็เป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ในการทำงานที่ มากขึ้น นะครับ เวลาเราทำงานมากขึ้น ระเบียบในการจัดการไฟล์ ก็คือการสร้างโฟลเดอร์ รองรับหรือว่าเก็บงานนะครับ นี้เข้าไปที่งานที่หนึ่งนะครับ สำหรับงานที่หนึ่งนะครับ ชิ้นนี้เราจะเอาทุกอย่างนะครับ ที่เกี่ยวกับงานที่หนึ่งไว้ตรงนี้ให้หมด นะครับ ต่อมานะครับ เรื่องโฟลเดอร์เราพักเท่านี้ก่อนนะครับ ไปดาวน์โหลดเพลงนะครับ ดาวน์โหลดเพลงจาก YouTube มันมีวิธีการในการดาวน์โหลด วิดีโอนะครับ หรือเพลงเนี่ยจาก YouTube เนี่ย หลายวิธี นะครับ แต่ว่าวิธี ที่จะแสดงให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่าง หนึ่งในหลายวิธีนะครับ วิธีการก็คือ อันดับแรกนะครับ เปิดมาแท็บที่หนึ่งนะครับ แท็บที่หนึ่งให้ เข้า YouTube ไปก่อนนะครับ ยูทูบ ดอท คอม นะครับเราก็ค้นหาเพลงชาติไทย ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เพลงชาติ กดเข้าไปเลย นี่ก็เท่านี้นะครับพอก็พอดไว้ก่อน ที่เราต้องการคือเราต้องการลิงก์ตรงนี้นะครับว่าเพลงชาติไทย เพลงแรกบนแผ่นดินรัชกาลที่สิบ นะครับใช้ลิงก์อะไร เราต้องการลิงก์นะครับ ก็ค้างหน้านี้ไว้ ทีนี้ต่อมาวิธีขั้นตอนการดาวน์โหลดเราก็เปิดไปที่อีกหนึ่งแท็บ นะครับเปิดมาที่หนึ่งแท็บเสร็จแล้วก็เข้า Google แล้วค้นหาคำว่า ดาวน์โหลด YouTube นะครับ มันมีเยอะเลยนะครับจะใช้ ไอ ดี เอ็ม ดาวน์โหลดก็ได้จะใช้ ตัวเว็บ แอป YouTube นะครับมันมีแอปดาวน์โหลด YouTube โดยเฉพาะก็มี นะแล้วก็ ใช้เว็บนี้นะครับทีนี้เราก็ทำตัวอย่างไปก่อนนะครับ วิธีการดาวน์โหลด นะที่คลาสสิกอย่างคลิปวิทอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะมีวิธีการของมัน อันนี้เราเอาทำตามตัวอย่างนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวส่วนอื่นสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ เราก็สังเกตดูเว็บนะครับที่เป็นดาวน์โหลด YouTube หนึ่งร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้มาจากไหนนะ หนึ่งร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับคลิก ปุ๊บขึ้นมา จะมีหน้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าไม่มีนะครับเคยเคยเจอว่า ถ้ามันไม่ขึ้นหน้าแบบนี้เราก็ refresh ไปสักทีหนึ่งก็จะขึ้น อ่ะ ทีนี้หน้านี้เขาจะบอกว่า ต้องใส่ลิงก์นะครับ ยู อาร์ แอล YouTube ที่ต้องการดาวน์โหลด เราก็กลับไปที่แท็บแรกนะครับ ยู อาร์ แอล คือตรงนี้ นะครับคลิกไปหนึ่งที มันจะไฮไลท์ทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้ว คลิกขวา Copy นะครับ หรือว่าเราจะใช้คีย์ลัด Ctrl C ก็ได้นะครับถ้าใช้ Ctrl C ก็ อาจจะรวดเร็วนะครับ สำหรับการที่ไม่ต้องใช้เมาส์นะครับ Ctrl C ไปก็ได้ นะครับทีนี้กลับมาที่แท็บนะครับเว็บแปลง YouTube เราก็คลิกให้ cursor มันกระพริบ พอ cursor กระพริบแล้วปุ๊บเนี่ยเราวางได้เลยนะครับวางก็วางได้สองวิธีนะครับถ้าใช้เมาส์คลิกก็คลิกขวานะครับแล้วก็ paste P A S T E นะครับ paste หรือว่าจะใช้ Ctrl V ก็ได้ นะครับ ถ้าเป็นสายคีย์ลัดก็ Ctrl V จากนั้นคลิกที่ดาวน์โหลด เอ็ม พี โฟร์ มันจะเปิดแท็บอะไรของมันช่างมันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไป ปิดแท็บนะครับ ทีนี้ถ้าเครื่องที่มันไม่มี ไอ ดี เอ็ม นะครับโดยโดยปกติของมันก็คือมันจะดาวน์โหลดไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าดาวน์โหลดนั่นเอง นะครับที่เก็บมันนะมันอยู่ในดาวน์โหลด นะเดี๋ยวเราไปเปิดดูนะครับ ทีนี้เครื่องนี้มันมี ไอ ดี เอ็ม นะครับแต่ว่า ผมเอาไปเก็บไว้ใน โฟลเดอร์เดียวกันกับที่ ค่าเริ่มต้นของ Google Chrome มัน มันเก็บนะครับฉะนั้นก็น่าจะ น่าจะมีผลคล้ายๆกัน นะตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ นะครับเรามาเช็คก่อน นะครับเช็คในโฟลเดอร์งานที่หนึ่งนะตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ นี้ภารกิจนะครับภารกิจก็คือเราจะต้องไปคัดลอก ไฟล์เพลงชาติไทยนะครับ ที่เราดาวน์โหลดมานะครับเมื่อสักครู่นี้บอกไปแล้วว่าเวลาที่ดาวน์โหลดนะครับถ้ามันไม่มีตัวช่วยดาวน์โหลด อย่าง ไอ ดี เอ็ม เนี่ยถ้าใช้ Google ดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะมาเก็บในโฟลเดอร์ดาวน์โหลด แต่ถ้ามันมี ไอ ดี เอ็ม นะครับเราก็ต้องไปดูว่า ไอ้ path มันนะเก็บไว้ที่ไหน นะครับทีนี้เมื่อสักครู่นี้ใช้ ไอ ดี เอ็ม นะครับแต่ว่าตั้ง path เดียวกันกับที่ Google Chrome ดาวน์โหลด นี้เราไปดูว่าดาวน์โหลดแล้วเนี่ยมันเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ก็ให้เอาเมาส์เนี่ยมาคลิกที่ แท็บนะครับแท็บทางทางลิงก์นะครับ shortcut ทางด้านซ้ายมือนะครับ คลิกที่ดาวน์โหลดนะครับมันจะมีดาวน์โหลดอยู่ อ่ะ นะครับ นั้นจะให้ผลเดียวกันกับ เครื่องที่ไม่ได้ติดตั้ง ไอ ดี เอ็ม แล้วดาวน์โหลดด้วย Google Chrome นะครับมาแล้ว ให้เราคัดลอกนะครับไปไว้ในโฟลเดอร์งานที่หนึ่งนะครับ คัดลอกก็ทำ เหมือนกับคัดลอกข้อความนะครับเหมือนกันนะครับตระกูลเดียวกัน คัดลอกไฟล์คัดลอกข้อความคัดลอกโฟลเดอร์นะครับ คีย์ลัดเดียวกันก็คือ Ctrl C นะครับถ้าไม่ใช้คีย์ลัดทำไงคลิกขวา นะครับ เลือก Copy C O P Y นะครับ Copy เสร็จแล้วกลับไปที่โฟลเดอร์งานเราโฟลเดอร์งานเราอยู่ในไดรฟ์ D แล้วไปที่คอมนะครับคอม แล้วห้องอะไรนะครับถ้าเรา ห้องหกก็คอมหนึ่งลบหกถ้าเราห้องหนึ่งก็คอมหนึ่งลบหนึ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดูเลขที่เราปุ๊บเข้าไป เก็บไว้ในงานที่หนึ่งนะครับนี้เอามาเก็บเก็บยังไงนะครับก็ให้ทำการเพจหรือว่าวางนะครับเพจตรงนี้ก็ได้ นะครับเพจตรงนี้ก็ได้ หรือคลิกขวาเพจก็ได้ นะครับหรือจะกด Ctrl V ก็ได้เพจเหมือนกันนะครับอ่ะคราวนี้ เราจะวางนะครับคลิกขวา แล้วเลือกเพจ มาแล้วนะครับ ตอนนี้ เพลงชาติไทยที่เราดาวน์โหลดจาก YouTube นะครับ นี่คือคาบที่หนึ่งนะครับ ครั้งแรกนะครับ สัปดาห์ที่หนึ่ง วันนี้นะครับสำหรับสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยครูต้องการให้ ให้นักเรียนเนี่ย ดาวน์โหลด วิดีโอหรือเพลงนะครับจาก YouTube ให้เป็นนะครับ ฝึกการใช้การ Copy วาง นะครับ ด้วยความเข้าใจนะครับ ไม่ใช่ว่าด้วยการจำนะครับ แล้วก็ ที่ต้องการให้เรียนทราบก็คืออยากจะให้ ทราบเรื่องของการใช้โฟลเดอร์ การจัดระเบียบไฟล์ด้วยโฟลเดอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นความสำคัญในการทำ กิจกรรมต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็การใช้คีย์ลัดต่างๆนะครับนักเรียนควรศึกษาเพื่อที่ว่าเวลาที่เราทำงานตรงนี้โดยเฉพาะเราจะใช้คีย์ลัดเนี่ย เพื่อความรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องสลับ มือสลับไปสลับมานะครับ หรือว่าอาจจะช้าในการใช้เมาส์ร่วมนะครับ เราใช้คีย์ลัดนะครับเพื่อความสะดวก